สวัสดีครับ Gymautowrap นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับรถ Honda HR-V อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ได้ทำการเลือกแพ็กเกจเป็นเคลือบกราฟีน Full HD นะครับผมแล้วก็เลือกแพ็กเกจเสริมเป็นฟิล์มกันรอยกันชนหน้านะครับ แล้วก็ฝากระโปรงหน้าทั้งหมดนะครับแล้วก็มีฟิล์มกันรอยภายในด้วยนะครับโดยที่น้ำยาของเราเนี่ยใช้ด้วยกันทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับผมก็จะมี เริ่มตั้งแต่ base coat ก่อนเลยนะครับเราจะลง base coat ให้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ลงประมาณ 2-3 layer แล้วก็มีการอบอินฟราเรดเพื่อให้น้ำยาเซ็ตตัวนะครับแล้วก็เราจะทำการเคลือบ top coat ให้อีกประมาณ 1-2 layer นะครับผม แล้วก็ทำการอบ ให้น้ำยาเซ็ตตัวแล้วเราถึงจะติดฟิล์มกันรอยเข้าไปนะครับฟิล์มกันรอยของเราก็จะเป็นฟิล์มกันรอย TPU เกรด 5 ปีนะครับผมตัวนี้หนาถึง 190-200 ไมครอนนะครับกันสะเก็ดหินได้ดีพอสมควรเลยเป็นเกรดค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับเราคัดฟิล์มคุณภาพมาให้ลูกค้าในราคาที่จับต้องได้แน่นอนนะครับผมหลังจากที่เราติดตั้งฟิล์มไปเสร็จแล้วเราจะมีการเคลือบกราฟีนให้อีกชั้นหนึ่งนะครับผมเป็นน้ำยากราฟีนแม็กซ์อีกตัวหนึ่งนะครับเคลือบทับ PVF เป็นการปกป้องคูณ 3 เลย triple นะครับผมสำหรับรถของท่านนะครับเราจะ ดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของภายในเราจะมี การเคลือบน้ำยา นำเข้าจาก UK ของ Genius นะครับเป็นน้ำยาคุณภาพสูงนะครับเคลือบเบาะภายในให้หมดเลยนะครับแล้วก็มีทำความสะอาดห้องเครื่องให้ด้วยนะครับมีอบโอโซนให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเคลือบชิ้นส่วนพลาสติกรอบๆให้ทั้งหมดเลยส่วนโฟมไฟอะไรก็เคลือบให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการ maintenance เนี่ยเรามีโปรแกรม maintenance ราคาพิเศษให้นะครับเข้ามาได้ทุกๆ 6 เดือนตลอดระยะเวลา 3 ปีนะครับแล้วก็มีประกันอุบัติเหตุให้ด้วย 3 ปีเต็มเลยนะครับผมเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนอะไรขึ้นมาเคลมทำสีอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วเข้ามาที่เราเราเคลือบชิ้นนั้นให้ใหม่ฟรีนะครับแล้วก็ประกันในส่วนของตัวชิ้นฟิล์มชิ้นไหนที่ติดฟิล์ม PVF เข้าไปเนี่ยเราก็มีส่วนลดให้นะครับถึง 30% สำหรับ ราคาในชิ้นนั้นๆนะครับหรือว่าถ้ามันเป็นอย่างเช่นกันชนรุ่นนี้มันแบ่งเป็น2ซีกได้นะครับสมมติว่าถ้ามันชนแค่ซีกเนี้ย ก็จ่ายของไอ้มูลค่าซีกเนี่ยคือไม่ต้องเป็นของมูลค่าชิ้นทั้งหมดก็ได้นะครับเราจะดูเป็นเคส by เคสไปโดยเฉพาะรุ่นนี้ส่วนใหญ่ก็สมมติมันเป็นรอยแค่ซีกเดียวเราเคลมแค่ซีกเดียวได้นะครับก็ ลูกค้าครั้งที่แล้วมาเคลม จ่ายไปแค่ประมาณ 3,000 บวกลบเองชิ้นนี้ คุ้มมากครับ นะครับผม แล้วก็การ maintenance ของเรานะครับ ไม่ใช่แค่ขัดและเคลือบปกตินะเราต้องทำการตรวจสภาพรถทั้งหมดโดยรวมเสร็จแล้วเราก็ ขัดปรับสภาพผิวให้นะครับแล้วมีการดูแลให้ในเบื้องต้นทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องภายในเราแถมให้หมดเลยเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ มีการ ดูในชั้น top coat ว่ามันเริ่มบางไหมนะครับแล้วเราจะเติมน้ำยาให้ใหม่อีกนะครับผม เพื่อเป็นการรักษาชั้น base coat ไว้เราจะไม่ขัดทิ้งทั้งหมดนะครับเราจะเหลือชั้น base coat ไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับในส่วนที่ จำเป็นจริงค่อยขัดออกถ้ามันเป็นรอยลึกอะไรอย่างนี้ค่อยว่ากันนะครับการ maintenance ของเราเติมน้ำยาให้จริงๆแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นนี้ติดต่อมาที่ Gymautowrap ได้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ